ราคาให้หนูนะ เบอร์ยางเดี๋ยวหนูไล่ให้เมื่อกี้200ไปแล้ว อันนี้225 250มีปะ
ไม่มี250มีคนเหมาไปแล้ววันนี้
250 หมดแล้วนะคะ ใครรอ250ขออภัยด้วยนะคะ โปร5.5หมดแล้ว
นะครับคือวันนี้เราเปิดโปรจะ5.5ตั้งแต่วันที่3ที่4แล้ว
นะคะผม ตั้งแต่เมื่อวานนะหนูเริ่มจัดลูกค้าก็มาเลยหนูก็ขายเลยค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวานนะ
เพราะว่าตัวไหนลูกค้าอยากได้บางทีลูกค้ามาหน้าร้านมาไกล
ใช่ครับ มาไกล มาไกลครับ
นะคะ ก็เลยถ้าตัวไหนที่เราออกมาจัดโปรโมชั่นแล้วก็ขายให้ลูกค้าเลย275มีนะคะ แต่ว่าเบอร์250หมดแล้วค่ะพี่ขาถ้าสนใจลองทักแชทหาน้องแอดมินได้ว่าเบอร์250งบเท่าไหร่เส้นเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เนาะนะคะอ่ะตัวนี้225ครับ225ใครรับพิมพ์215 บาทได้เลยนะคะ
ตอนนี้สามารถใส่ได้กับพวกเวฟดิมหรือว่าไม่ใช่สมแมสสปาร์กนะครับซูซูกิก็สามารถใส่ได้นะครับ
175 2เส้น175ก็คือเส้นละ175ใช่ไหมเส้นละ175 บาท2 เส้นพี่หมอ
ใช่ครับ
capture เลยค่ะ ถ้าเส้นละ175จะเป็นกูดไลท์นะคะ ใครจะเอา capture เลยสำหรับตัวนี้เป็นเบอร์250/100ค่ะพี่